ต้องบอกก่อนว่าเทรนล้อลายนี้กำลังมา
ใช่
อยากตั้งชื่อให้ตัวนี้ฝากคอมเมนต์กันมาด้วย
เออใช่ใช่อันนี้ดี
ใช่ไหมอยาก
ถูกใจจากคนที่พิมพ์มานะ Lenso ต้องแจกแล้วอันนี้ผมชงให้เลยชงให้อันนี้ชงให้
เดี๋ยวนิวแจกเสื้อให้ตัวหนึ่งด้วย นะสวัสดีล้อใหม่วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าใส่รถอะไรแล้วออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปเจาะกันหน่อยดีกว่าครับ
โยและนี่คือเสียงจากกมลกันยางครับ
ป่ะลูกพี่
<laughs> มาดูล้อตัวใหม่กันดีกว่า
วันนี้ นะเป็นไง
มัน
ก่อนอื่นเลยเท้าความหน่อยรถคันนี้ทำมาเพื่ออะไร
ทำมาเพื่อโชว์
นะไม่ค่อยขิงทรงดีซะด้วย
แค่นั้น เราไม่ขับเราโชว์อย่างเดียว
เอ้ยแต่ด้านหน้ากับด้านหลังดูมันดูเตี้ยกว่า MU-X ชาวบ้านเขานะ
ใช่ครับเพราะว่าคันนี้ ทำเอาทรงก็คือทำโชว์นั่นแหละ ด้านหลังก็คือตัดสปริงแต่ถ้าลูกค้าอยากตัดไม่ตัดให้ครับ
ทำไมอ่ะพี่
<laughs> มันขับไม่ดี
แต่อันนี้ก็คือเอามาเป็น
คือทำไว้เพื่อให้รู้ว่าถ้าอยากเตี้ยเนี่ยมาลองขับก่อน ถ้ารับได้เดี๋ยวทำให้ แต่บอกก่อนว่า
<laughs>
มันขับสู้สปริงเดิมไม่ได้สปริงเดิมของที่เขาทำมาแล้วอ่ะ
แต่เทรนต้องบอกก่อนว่าเทรนล้อลายนี้กำลังมา
ใช่
ตัวนี้ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีพี่
อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะแจ็คแจ็คแจ็ค
อยาก คือกำลังคิดชื่อกันอยู่
จริงๆแทบจะไม่สรุปแต่มันก็คงเป็นตัว Y นั่นแหละ JTY
JTY เป็นรหัสย่อสำหรับใครที่ดูอยู่อยากให้ทางบ้านช่วยกันตั้งด้วย
เป็น ขึ้นต้นด้วยตัว Y อ่ะอะไรก็ได้
ขึ้นต้นด้วย
พิมพ์มาเลย เผื่อแบบ ถูกใจจากคนที่พิมพ์มานะ Lenso ต้องแจกแล้วอันนี้ผมชงให้เลยชงให้อันนี้ชงให้
เดี๋ยวนิวแจกเสื้อให้ตัวหนึ่งด้วย อยากตั้งชื่อให้ตัวนี้ฝากคอมเมนต์กันมาด้วย
ใช่ใช่อันนี้ดีแจกแล้วอันนี้ผมชงให้เลยชงให้อันนี้ชงให้
ใช่ไหม เดี๋ยวนิวแจกเสื้อให้ตัวหนึ่งด้วย มาเจาะเรื่องรถกันนิดนึงครับคันนี้เป็นสี
สีเทาแลมโบแต่มันไม่ใช่เทาแลมโบโรงงานครับคือจริงๆเดิมคันนี้มันคือสีแดงนะครับแต่น้าอยากเปลี่ยนคือทำก่อนที่ อีซูจะทำออกมา เรา wrap ก่อนเลย
อ๋อแล้วก่อนเลย
wrap ก่อนเลยเรานำอยู่แล้วอีซูเนี่ย
คันนี้ใคร wrap ให้
พี่ป๊อปสติกเกอร์ครับ
ป๊อปคอสติกเกอร์งานเนียน่ๆแบบนี้เพราะหุ้มก่อนขึ้นมอเตอร์เอ็กโปปีที่แล้วเอง
ใช ใช่ถูกต้องครับ
ฝาคาร์บอน
ขาคาร์บอนก็ต้องแบรนด์เราอยู่แล้ว ทรง AKM ครับ
โอ้โห
ตัวนี้เป็น limited คาร์บอนทั้งนอกทั้งในเบาจัด
เบาจะจัด ล้อหรูกับยางลุยช่วงนี้เทรนกำลังมา
ถูกคือสายลุยนี่มันกำลังมาจริงนะ
นี่ดู
และอันนี้ก็เป็น RTX
เป็นยาง Lenso ไทย RTX ครับ
ใช่ครับ
ล้ออย่าลืมตั้งชื่อกันนะแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันเหมือนลูกผสมระหว่าง jager Baroque กับ jager เวนทุส่
ใช เพราะว่าก้านมันจะแบบเรียวคมมาตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ
นี่ คือสีก็สวยด้วย
ใช
สำหรับใคร่ที่ชอบรถสไตล์หรูตัวนี้เป็น6รู139ครับด้านในด้านในด้านใน
เป็นเบรก นะครับ
นี่
Custom Build นะครับ
โอ้โห
ก็จริงๆก็ตอนนี้สามารถสั่งสีได้แล้ว ถ้าใครอยากได้สีอื่น อยากเป็นเขียวมะนาวตามเทรนด์นะฮะ จัดให้ได้เหมือนกัน
โอ้โหโช้คอะพี่
โช้คก็แน่นอนครับว่ามันต้องเป็น Profender อยู่แล้ว อันนี้เป็นตัวท็อปเลย นะครับ
เฮ้ยแต่นิวเคยขับคันนี้ด้วยตัวเอง feel ต้องบอกก่อนว่าดีแต่ด้านหลังอย่างที่บอกถ้าใครรับได้
ดีดี ใช่ มัน
เดี๋ยวทำให้
จะแบบโยนกว่ามันสู้สปริงเดิมไม่ได้
ใช่ใช่มันจะ ใช่เพราะนิวขับอะรู้เลยแต่ถ้าใครชอบทรงอะ
ใช่
มากระมวลการยาง
สวยแหละ สวยจริงไม่เถียง แต่คันนี้มันไม่ใช่รถใช้งาน มันไม่ได้ถูกตัดมาแล้วต้องแบบมานั่ง7คนอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ เพราะว่ามันคือรถโชว์
ใช่ครับนั่งสองคนหน้านี่สบายมากเลย
ถูกต้องถูกต้อง
เบาะ
แท้อยู่แล้วครับ Recaro
เชียโด
แท้อยู่แล้ว อันนี้พร้อมรางก็ประมาณแสนต้นๆ
นี่
คันนี้แท้ทั้งคันอยู่แล้ว
แท้ทั้งคันอยู่แล้วรถเจ้าสำนักเอง
ใช่ เพราะนาเองก็ที่ไม่ได้ติด Defi ไม่อะไร คือจริงๆนาเขาเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบเยอะๆ เขาก็จะแบบไม่ค่อยใส่
เรียบหรูฝาท้ายครับพี่ปอน
ใช่ ฝาท้ายก็เป็นงานเราอยู่แล้วครับ เหมือนเดิม ครอบเป็นเรียกว่าครอบฝาท้ายดีกว่า ก็เป็นโลโก้ลายเซ็นทองเหมือนตัว ฝาหน้า ก็จะเป็น limited
เฮ้ยมีทางบ้านเคยสงสัยอยู่เหมือนกันว่าถ้าลอกไปแล้วมันจะเป็นคราบไหม
คือไอ้เป็นอ่ะ มันเป็นอยู่แล้วแหละ อะไรที่มันแปะนานๆอ่ะ แต่อย่าลืมว่า สีเดิมลูกค้ามันก็สมบูรณ์ 100% นะ คือไอ้ 3M ที่ติดอยู่แล้วเราแกะออกมาก็เป็นคราบ ลอนสันเช็ดๆล้างๆ มันก็ออกหมดแล้ว
ไม่ใช่แบบว่ามันจะทำให้สีเสีย
ใช่ คือแต่ถ้ามันโอ้โหใช้รถไป 10-20 ปีอ่ะ มันเป็นอยู่แล้ว
แต่ส่วนมากคนเขาก็แบบ
<laughs> เดี๋ยวมัน
ติดประมาณ 2-3 ปี
ใช่ก็แกะแล้วก็เปลี่ยนรถกันละ
คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นของแต่งกระแส
ใช่
สำหรับใครที่อยากมีด่วนจีวิ่งมาที่กระบวนการยางครับ
ใช่ แปะได้เลย พร้อมของพร้อมมีครบหมดครับ
โหท่อพี่
ท่อก็เป็นเม้งซังครับ
นี่
ไปไทเท ตัวนี้เม้งซังเขาจะเป็น ครึ่งคัน
ครึ่งคัน
ใช่ ไม่ได้มาทั้งท่อน เพราะว่าจริงๆ แค่ครึ่งคันของเม้งซังอะวิ่งดี
เนี่ยถ้ามองจากมิติเนี้ยพี่ปอน ล้อกว้าง9 ออฟเซ็ต15นี่ สวยนะ
ไม่ล้นสวย คือถ้ารวมกับ ยางมันก็จะแบบพอดีซุ้มดีกว่า จริงๆ อันนี้มันอาจจะมีคิ้ว มันอาจจะเลยดูแบบว่าหุบนิดๆแต่จริงๆ
จริง
ถ้าเทียบกับมิติรถเดิมอ่ะ พอดีพอดีเป๊ะๆเลย
นี่ถ้าถอดคิ้วออกก็คือ fitment พอดีซุ้ม
ใช่ พอดีเป๊ะๆเลย
พี่ปอนครับสำหรับใครที่อยากทำทรงนี้ล้อลายนี้เบรกแบบนี้ยางแบบนี้โช้คแบบนี้ ติดต่อได้ที่ไหนพี่
เบอร์ร้านเลยครับเหมือนเดิม 0819278816 ก็เป็นเบอร์น้าเบอร์เดิมครับ ตอนนี้ก็ จะอาจจะไม่ใช่นารับโทรศัพท์อาจจะเป็นผมแทน แต่ก็ รับประกันว่าตอบคำถามได้ทั้งหมดแน่นอน
สุดท้ายแล้วนิวฝากการรับประกันล้อหน่อยครับล้อ Lenso รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับสี2ปีในส่วนของยาง
ใช่
Lenso Tire ครับรับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณี180วันโครงสร้างยาง2ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรครับ ใครที่มีปัญหาระหว่างที่อยู่ในการรับประกันวิ่งมากระมวลการยางได้เลยถ้าติดตั้งที่นี่
ถูก ใช่ครับถูกต้องแต่ว่าจริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้ซื้อล้อยางไป ต้องไปลงทะเบียนประกันด้วย เพราะว่าถ้าไม่ลงเนี่ยประกันมันอาจจะไม่ถึง
นี่ ถูกต้อง
ใช่ไหมเอ่ยนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้บางทีร้านก็อาจจะ ลืมแจ้งอะไรไปบ้างแต่จริงๆก็ฝากไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับใส่ล้อยาง Lenso ไปก็อย่าลืมลงประกันเพิ่มของ Lenso เขาด้วยครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่ปอนมากครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ